เจ้าซื้อหยังเจ้าซื้อหยัง
เสื้อจุย
จุยจุยจุย
อาจารย์เมกกี้
อ่า
ถามชื่อเล่นแล้วก็ถามเขาด้วยว่าเขาชอบอวัยวะส่วนไหน
อ่ะ
ถามชื่อเล่นแล้วก็ถามอวัยวะเขาด้วย
ให้ลาเป็นคนถามบ่
ให้เจ้าเป็นคนถาม
ก่อนจะร้องเพลงต้องเล่นเกมก่อนค่ะ
เออก่อนจะร้อง
ได้เลยได้เลยได้เลย
ผู้ใดมาแมวล่ะต้องถูกมาสักคนเอาเอามาหมดเลย
เจ้าต้องเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออ
เอาพระเอกเว้นพระเอกเว้นอ่าพระเอกเว้นอ่า
สมาชิกครับคุณ
มาเด้อบ่นี้เพิ่นสิเล่นเกมกับเฮาเราได้บ่เนี่ย
มาหมดเลยเอาหอดคนขับรถมาพุ่น
โอ้
มามาอู้
เจ๊เจ๊เฮ็ดทั่วทิพย์ทั่วแดนไรเด้อ
บ่
บ่ทั่วที่ครับ
มาอีกมาอีกมาอีก
ใส่ล่ะ
สลานุ่มโจอยู่แซ่โจโฉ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 
อย่าเข้า
อ่าโจโฉโจโฉไปทางไหน
ไอ้โจโฉ
หมดไปหมดไปมาอีกมาอีกมาที่ไหนหมดดินั่นนั่น
สงสัยเพิ่นไปห้องน้ำเลยดิ
มาพี่
มาแม่หัวหน้า
มาไม่ไอ้
เอาพระเอกเดียวพระเอกเดียวพระเอกเดียวอ่าพระเอกเดียวอ่า
พระเอกยัง
โอ้ยสงสัยเราอยากเล่นกับพระเอกเดียว
พระเอกเดียพระเอกเดีย
เล่นมดเล่นฮอดกับพ่อพุ่น
เจ้าของเจ้าของครีมกันแดด
ครีมกันแดด
เออ
เอาไม่ค่อยแน่นาค่อย
เอาเบื้องหน้าเล่าเบื้องหน้าเล่า
สบู่
กับสบู่ครับสบู่
เอาไปก่อนเอาไปก่อนอาจารย์เมื่อกี้
อ่า
เดี๋ยวไผก่อนก็ได้แต่ว่าขออนุญาตอย่างเดียวครับผม
อ่า
ผมจะอธิบายให้ฟังว่า
เออ
สมมติว่าเจ้าเป็นน้องผมเป็นสุคนเลยซาถูอย่าง
สาธุอ่า
ขอขมาแล้วเนาะ
ครับ
ผมสิถามว่าน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะเออมุเจ้าต้องตอบแล้วบ้านี้
ให้มันโคงกับ
ให้มันคลองกับซื้อเจ้าของ
เอาตัวอย่างก่อน
เออเอาตัวอย่างตัวอย่าง
เอาตัวอย่างเจ้าว่าเป็นตัวอย่าง
เอาน้องพวงเอาน้องพวง
น้องชื่ออะไร
เอา
น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อป่วง
เออ
น้องชื่อป่วงชอบล้วงอวัยวะ
นี่เห็นมันจังซี่นี่เราตัวอย่าง
เอาเอา
อาจารย์ที่ถามคอย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ถามคอย
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะครับ
น้องชื่อปุลุกน้องชื่อปุกลุกชอบจุกอวัยวะ
เออ
เอ้าโอ้ยพ่อพ่อดิซื้อยังละวะเนี่ย
เข้าใจไป
เข้าใจแล้วจะได้ไปจะคิดพ่อซื้อข่อยบัด
เอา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 
มันไม่ยากดอก
เอาไผ่ก่อนดี
เอาพ่อทุน
เอา
เอาพอ
เอาพ่อเอาพ่อเอา
เอาพ่อก่อนนะ
เอาพ่อบอกซื้อเลนเดอร์
น้องชื่ออะไร
เอ้า
น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะครับ
น้องชื่อไก่ น้องชื่อไก่ชอบใส่อวัยวะ
สุดยอด
โอ้ยใส่มันคิดว่าได้
เอาผู้ใดผู้ต่อไปบาทนี่
ผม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 
เอาลองไป
ผมมายังจุ้ย
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะครับ
น้องชื่อจุ้ย
เออ
น้องชื่อจุ้ยชอบหยิกอวัยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
ให้มันให้มัน
ให้มันคลอง
จุ้ยมันต้องสระอุ้ยคือกัน
เออ
เออ
แมนครับ
เอาไหมสันเอาไหมอาจารย์มา
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะครับ
น้องชื่อจุ้ยน้องชื่อจุ้ยชอบตุ๋ยอวัยวะได้กันเลยเนาะ
สุดยอด
เอาน้องบาสน้องบาสเอา
อ๋อ
เอาไว้ยวะสิ
อวัยวะครับ
น้องชื่อบาสน้องชื่อบาสชอบ ชอบ
ชอบยัง
ชอบงัดขังงัดอวัยวะ
พ่อเมีย
บ่ได้เด้บ่ได้เด้
น้องชื่อบาสน้องชื่อบาสน้องชื่อบาสชอบปาดอวัยวะ
เอาถามไหม ถามไหมสิแท้น้องบาส
โอ้ทำไม น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะครับ
น้องชื่อบาส
เออ
น้องชื่อบาสชอบฟาดอวัยวะ โอ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องชื่อแหลมเนี่ยวันนี้เอา
น้องชื่อแหลม น้องชื่อแหลมชอบแนมอวัยวะ
เอาเอาพระเอกเบนพระเอกเบนอ่าพระเอกเบน
อันนี้คือเข่ากันแค่
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะครับ
น้องชื่อเบน
ครับ
น้องชื่อเบนชอบเล่นอวัยวะ
อันนี้ก็ว่าไงแขก
มันไงได้คิดไปแล้ว
เอาน้องเดียน้องเดีย น้องแจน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 อ่ะ
น้องชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อแจน น้องชื่อแจนชอบแทงอวัยวะ
เป็นยังไง
ได้ปะแทงอวัยวะ เอา
ต้องสแลนเหมือนกันอ่า
เอาไหมเอาไหม
เอาไปเอาไป
เมื่อกี้ว่าแทง
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะครับ
น้องชื่อเจน น้องชื่อเจนชอบแขวนอวัยวะ
เอาได้อยู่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 รับปุ้งลุก
ได้ได้
ได้ได้เอาพระเอกเดียพระเอกเดีย
เอาให้แท่นให้แท่นให้ได้น้องแอนก่อนน้องแอนน้องแอน น้องแกน
น้องแจน
น้องชื่ออะไร
เออน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะครับ
น้องชื่อแจน น้องชื่อแจน
เฮ้อเฮ้อ
เอาหันขึ้นหลอกอยู่ไหม
โอ้ยตาย
โอ้ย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 ก็ไป
เอาเอาไหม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 เอา
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะครับ
น้องชื่อแจน
เออ
น้องชื่อแจนชอบเล่นแขนอะไรอย่าง
โอเค
โอเคโอเค
โอ้ยแต่ละคนนี่บ่ผ่าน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 
เอาบ่ผ่าน
บ่ผ่านบ่ผ่านจะคนบ่ผ่านจะคนบ่ผ่านจะคนบ่ผ่าน
เจ้าเจ้า
เอาต้องเดียวเอา
มา
เอา
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะครับ
ฟังเด้อฟังเด้อฟังเด้อ
เออ
น้องชื่อเดีย น้องชื่อเดีย ชอบเลียอวัยวะ มันจะเมียนบ่ผ่านบ่
อันนี้ดีก็บัวอันนี้ดีก็บัว
อันนี้ดีก็บัว ครับ
มันซื้อหมอเด้ซื้อหมอเด้
แม่น้องพ่อ
ซื้อหมอซื้อหมอ
ครับ
มันมันมันสัมผัส
เนาะเอียกับเลียเนี่ย คลองลิ้นขนาดได้พอ
ไม่พลาดไม่พลาด
ไม่พลาดไม่พลาดคลองลิ้นขนาด
แสดงว่านุ่มเดียนี่ใส่ลิ้นดู
แม่นครับแม่นครับบ่พลาด
น้องแกนนี่ยากอีดีน้องแกนยากยาก
ครับเออ
มันหา
บอนอันบางหันแค่นี้พ่อนะกินเขาอยู่คือยางรู้รู้รู้มากกว่า
พ่อบักอยากเล่นเรื่องกัน